กับสบายดีพี่น้องป้องไปม e ูเพ right? well, ื่อนสุขุสุขคนเด้อไม่นี่ก็มาหาเห็ดน้ำสาวมนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาหาเห็ดอยู่ดอนพี่น้องเห็ดแดงหัวไมามามาหาน้ำสาวมนมามาโหดเลยเขาก็ได้เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะเห็นบอนี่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 ลบกตะมุมเลยพี่น้องเฮ้ยมาบันนี้อยู่พี่น้องนี่เห็ดที่งามเลยพี่น้อง มันี่โบได้มากับสาวควันเนาะมันี่มากับสาววันนี่เนาะเพ็ดงามขนาดนี้เลยตะมุตะมุอยู่นี่เป็นออฟฟิเชียลมันี่โบมีคนมาหาเนาะเนียนแกวสองสามหมื่นมีคนหาแล้วมันี่โบได้มีคนมาหานี่แต่เสามนกับน้องมาหาพี่น้อง น вот ี่ก็เลยเห็นซันน่โอ้โบเห็นดอกพี่น้องเยแต่คือมันใหญ่พี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยว่านี่เปนโบเห็นเลยพี่น้องเออแต่ว่าชิเต็มกระตาก่อนใช่พี่น้องนี่ เก็บหลายกระโดแตากระยาเขามีกุ๊เนาะมันเ่าถือกุ๊มาใส่กุ๊บก็ได้ใส่กุ๊ก็ได้พี่น้องเอ้ยมีพี่น้องโอ้ยเเก็บคาเดียพี่นออ้นอ,งอ,นองได้หลายแล้ว มาเลาะมาเลาะมาเห็นแล้วพี่น้องเห็นอลไรดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่งสองดอกดอกที่สองมันใหญ่เลยพี่น้องเห็นปนเปิ้ลเลยพี่น้องเออเพี่ยดอกที่สามสามดอกว้ายตุ้มมุมอยู่พี่น้องข้างนี้สี่ดอกดอกที่สี่พี่น้อง

เอาเอามาดเห็นหรือเล่าพี่น้องทางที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 พี่น้องมาทางทีมาทางทีพี่น้องงามเตะทางในนะพี่น้องงามเตะอืมมันปกใบตองก็มีเลยเตะนี่พี่น้องงามขนาดพี่น้องใครโบมามโอนี่ถือว่าพาะพี่น้อง เฮียนี่เดวนี้แล้วน้องมาเก็บหมดแล้วเห็ีพี่น้องคุณได้เงาเป้ากันละันนี่พี่น้องโอ้ยพอน้หยัดบังเลพี่น้อง เย็นแล้วพี่น้องตะมุมอยู่พี่น้องเอยได้ร้ายเลยได้ตะมุมเหมือนไดเย็นนี่ล้วพี่น้อง,งดอกเลยมันถูกอย่างกับเปลีมาสองดอกเอนี้ยเออนี่แล้วคอยมา,าเห็นอยู่พูดๆดอกนะจุ๊บไม่ใช่ บอนี่ดีสองดอกนี่เออเห็นแล้วเห็นดอกนั่นแหละป๊าต่อพี่น้องข้าโซกมาแล้วมือนพี่น้องเฮ้ยเขี่ยมาดูหมดก็กินพอหมดลายหมด เ็บามวนมาพลอยแล้วพี่น้องนี่แห้งออกแป้นพี่น้องเด้ไม่จะดอกมันงามไก่สุเต็มมาได้พี่น้องได้กระต่ายเขาได้กระต่ายเขาไก่สุเต็มเมาพี่น้องอ แผดอยู่พี่น้องเก็บดอกนี้ก่อนดอกมันจนเหี่ยวพี่น้องเดี๋ยวจะเอาพี่น้องโอ,อ,อเมนว่าเฮ็ดลินมาตัวนี้ มาเลยเราเห็นอีกแล้วเ,เห็นอีกแล้วตำลุมตอนนี้ตำมมง,ง่างน,นะเออตำมมอ้วนจะแพงกันนะอืมเกาะมือน้ำ ออกพี่น้องเต็มตาได้ดีพี่น้องเอ้ยมองเห็ดเขาเนาะเต็มตาได้ดีเต็มตากระตาเปย์น้อยเห็นดีละพี่น้องมาหนึ่เก็บน้องกันพี่น้องเต็มกระตาเจนใส่เต็มกระตาจนใส่กูพี่น้องเลยมาได้เอาทงมาใช้มีสองกระตาเขาคือว่ามันชิบอะไ้ก็เลยบอกเอาทงมา งา <icana> <naj ome S 1> มพี่น้องเห็ดไคย่นี่พี่น้องได้สองอันเห็ดไคละข้างใน้าเาได้เห็ดไในนี้มู่วันเดิมเลาะมาเห็นให้ดงกล้วพี่น้องได้ขามาลยพี่น้องมวานี่ผมเห็นี่อกสดอกไรียัต้งวนี่ไข่ มาเบิ่งกเฮดที่เขาได้ในมือนี้เนาะพี่น้องกระตาซ้องกระตาแล้วก็กับกุ๊บหนึ่งเฮ้ยมานี่เขาก็สซิมเมื่อแหละเนาะพูดนะเขาสิมเมื่อทั้งพูดแหละนี่ก็มานั่งในทงหน้ากันจนะ้าเนาะเอาสำหรับใครสีเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปต่อ,ตอไปในเดอ้อสหรับมื้อนี้ขอกล่าวคขา่ขาสบายดีบ๊ายบาย